สวัสดีค่ะ นี้นะคะ ภาพอาจจะมืดไปหน่อยนะคะ เพราะว่า วันนี้นะคะ เอ่อ นี่ก็เวลาตีห้าห้าสิบเจ็ดนะคะ อาจจะมืดสั่นนิดนึงเพราะว่าอยู่ในรถนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าสู่ประตูน้ำนะคะ จริงๆแล้วก็คืออาชีพ นะคะ งานอดิเรกของเราอีกหนึ่งอาชีพก็คือการเป็นแม่ค้า เดี๋ยวเราจะไปซื้อเสื้อผ้านะคะ ที่ประตูน้ำกันอันนี้น้องฟางจะเป็นคนขับให้นะคะ ขาไปนะคะ เราก็จะสลับกันนะคะ ก็อาจจะถึงประตูน้ำก็ประมาณหกโมงครึ่งเกือบเจ็ดโมงนะคะ แต่ปกติแล้วถ้าแสดงลิเกสมมติเราจะดูเอ่อ ตารางงานที่ใกล้ๆ สมมติเล่นยุทธยาเล่นอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลิกปุ๊บอาบน้ำตีสามเราก็ออกมานอนที่นี่แล้ว แต่ทีนี้เราก็ เราก็มีเวลานะคะ มีเวลาในการนอนแล้วก็ ตื่นนะคะ เพราะว่าที่ว่าตีสามออกเพราะว่าเดี๋ยวกลัวถ้าหลับแล้วอ่ะกลัวจะไม่ตื่น อาจจะตื่นแปดเก้าโมงก็ซื้อของไม่ทันนะคะ แต่วันนี้เราไม่มีงานยามว่างนะคะ อันนี้คือทำมาประมาณสามปีแล้ว เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ประตูน้ำกัน นี่จ้า เรากำลังเดินทางแล้วนะจ้า
มีเจ้าตัวน้อยไปด้วย
แล้วก็มีเจ้าตัวน้อยมาด้วยนะคะ ลูกสาว <laughs> ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ ก็ กำลังจะเดิน ดูเสื้อผ้านะคะ แฟชั่นสวยๆให้กับลูกค้าทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างต้องดำเนินด้วยท้องค่ะ เราก็แวะ ก๋วยเตี๋ยว อืม ขอตัวทานก่อน ส่วนมากจะมาที่นี่อร่อย ร้านขนมจีนที่นี่อร่อยมาก แล้วเราก็นั่งตามข้างทางอ่ะ ตามบันไดนะคะ อืม อร่อยมาก เริ่มหนักเรื่อยๆแล้วนะ เดิน หนักขึ้นเรื่อยๆแล้ว เอาสอง
ทนเหมือนกันเนาะ
<laughs>
ยังดิ้นตกมาน่ะ
เนาะ ก็วันนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็อัดอาจจะคลิปสั้นๆนะคะ ลงในวันนี้นะคะ ก็ได้มากระสอบใหญ่ เดี๋ยวอีกกระสอบหนึ่งก็กำลังรออยู่นะคะ โอเคค่ะ ก็ยังไงก็มาลืม อย่าลืมอุดหนุนนะคะ
ร้อนแล้วเนี่ย
เอามาแม่มา
ที่เพจดูดี
ร้อน
ขอบคุณพี่ยามมาก เอาลูกสาวมาด้วยฝากพี่ยามไว้นะคะ เอ่อเพจดูดีโคเซตนะคะ หรือไม่งั้นก็ติดตามที่ Facebook ฝ้าย ดุษฎีนะคะ ก็เดี๋ยวจะแชร์นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะ